เรียกได้ว่าวันนี้นะครับกลายเป็นกระแสและก็กลายเป็นไวรัลมากๆครับทุกคนสำหรับรายการดังทางช่อง Workpoint กับศึกจักรวาลหมอลำนะครับวันนี้แอบเห็น FC พลังเงียบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปให้กำลังใจกันเยอะมากทางไลฟ์สดในช่อง YouTube นะครับวินาทีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปรากฏตัวนะครับ FC แฟนคลับก็ส่งกำลังใจไปให้อุ๋งอิ๋งกันอย่างถล่มทลายครับทุกคนอุ้มอิมรู้สึกว่าอบอุ่นหัวใจครับทุกคนวันนี้ไม่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะไปช่องทางไหน FC แฟนคลับก็ยังตามไปให้กำลังใจกันอย่างถล่มทลายจริงๆนะครับวันนี้ครับทุกคนน้องไปในฐานะศิลปินรับเชิญซึ่งแน่นอนครับทุกคนว่ามี3คณะด้วยกันนะครับที่เข้าชิงครับมีคณะคำผุนร่วมมิตรปฐมออเดอร์โชว์แล้วก็หมอลำเพชรลำเพลินนะครับทุกคนครับวินาทีนี้เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคิดเหมือนกันกับอุ้มอิ่มครับวินาทีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปรากฏตัวครับทุกคนกล้องเนี่ยจะจับไปที่ครูสลาคุณวุฒิครูสลาคือยิ้มไม่หุบเลยครับทุกคนวินาทีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเพลงนะครับแน่นอนว่าน้องคือความภูมิใจของคนในวงการเพลงจริงๆและคำพูดของครูสลาคุณวุฒิที่เคยพูดเอาไว้ครับทุกคนศิลปินจะดังเนี่ยต้องดูที่บ้านเกิดและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีข่าวเรื่องราวดีๆที่บ้านเกิดเยอะมากๆครับทุกคนและน้องวางตัวดีมากๆจนถึงปัจจุบันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่เคยมีข่าวเสียหายๆเลยนะครับจนทำให้ครูเพลงครับทุกคนปลื้มใจและก็ภูมิใจในตัวน้องมากๆเดี๋ยวมิมข่าวกระแสกับทุกคนจะนำทุกคนเนาะไปชมคลิปครับที่ครูสลาคุณวุฒิเคยพูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาไว้ครั้งหนึ่งนะครับ
ตลอด
ฝากหลานสาวเด้อครูครับ
คนในจอคนอยู่ในจอ
ครับ
เปิด YouTube เมื่อไหร่ก็เจออุ๋งอิ๋งงานมันสับสนกัน
ครับ
ดูเพลงชุดใหม่ใช่ไหมวันนี้เพลงใหม่นะซิงเกิล
ครับ
ได้ชมกันไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้ถูกถ่ายเอาไว้เมื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปถ่ายทำรายการหมอลำไอดอลครับครูสลาคุณวุฒิเนี่ยติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่นะครับแล้วก็ติดตามผลงานตลอดเปิดบนจอ YouTube ก็เจอกับอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งนะครับแน่นอนครับทุกคนว่าครูสลาคุณวุฒิเนี่ยก็คงคิดแหละครับทุกคนว่ากระแสเนี่ยของคนเนาะมีไปแล้วก็มีมาครับแล้วก็จะทำยังไงให้อยู่คงที่ได้แต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องสามารถทำได้ครับปัจจุบันนี้ยังมี FC แฟนคลับรักแล้วก็เหนียวแน่นและทุกวันนี้ก็ยังเป็นศิลปินที่มีคุณภาพจนได้รับเชิญไปในรายการศึกจักรวาลหมอลำในวันนี้นั่นเองครับทุกคนเนาะเป็นอะไรที่น่ารักมากๆครับและเราได้เห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปออกรายการครั้งนี้รู้สึกว่าน้อง performance บนเวทีคือเก่งขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการพูดนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับพี่ซีศิวัฒน์คือมันเป็นการเล่นที่ธรรมชาติมากๆครับทุกคนก็เลยทำให้ FC แฟนคลับเนี่ยอินตามวันนี้วินาทีที่น้องพูดกับพี่ซีใช่ไหมครับ FC แฟนคลับก็กดหัวเราะไปเต็มโซเชียลเลยทุกคนในไลฟ์สดวันนี้ก็แอบเข้าไปชมเหมือนกันแอบไปอ่านคอมเมนต์นะเอ๊ะวันนี้พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะไปให้กำลังใจน้องทางไลฟ์สดหรือเปล่าก็ปรากฏว่าวันนี้โอ้โห ครองพื้นที่จริงๆครับทุกคนสำหรับแฟนคลับของน้องนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีแต่อุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงรัวๆเลยนั่นเองครับทุกคนวงที่ชนะเนาะก็จะเป็นประถมออเดอร์โชว์นะครับแล้วก็วงที่ได้อันดับ2นั่นก็คือวงหมอลำเพชรลำเพลินนั่นเองครับทุกคนแล้วก็อันดับที่3เป็นวงหมอลำคำผุนร่วมมิตรนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆคณะด้วยที่ไปสืบสานอัตลักษณ์วัฒนธรรมของภาคอีสานนะทุกคนวันนี้เราจะเห็นได้ว่าคณะหมอลำเพชรลำเพลินเนี่ยก็นำลำเพลินขนานแท้เป็นลำเพลินกกขาขาวครับทุกคนเนาะไปร้องบนเวทีศึกจักรวาลหมอลำซึ่งทำให้ลำเพลินเนี่ยโกอินเตอร์มากยิ่งขึ้นเนาะและเป็นศิลปินที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปร่วมรายการไปเป็นศิลปินรับเชิญเนี่ยก็ถือได้ว่าน้องเป็นคนที่ศักยภาพอะเต็มเปี่ยมมากๆทุกคนดูสิครับว่าวงอื่นเชิญใครมาครับพี่เปาวลีอย่างนี้ตัวแม่ของวงการลูกทุ่งเต๋าภูสินทร์อย่างนี้ครับตัวพ่อของวงการลูกทุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือตัวแม่ของวงการหมอลำเหมือนกันที่ไปในนามศิลปินรับเชิญครับทุกคนคือน้องไปอีกเลเวลหนึ่งไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับทุกคนเพราะฉะนั้นคนที่เป็น commentator เนี่ยมันจะเป็นครูบาอาจารย์ครูสลาคุณวุฒิเนี่ยเขาก็ภูมิใจเลยเนาะทุกคนเป็นเราแล้วก็ภูมิใจนะคนในวงการเพลงแล้วอุ๋งอิ๋งมาสืบสานศิลปะวัฒนธรรมให้คงอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็ถือได้ว่าสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับทุกคนเนาะก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยเนาะทุกคนและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองถึงแม้ว่างานจะยุ่งแค่ไหนแต่น้องนะครับก็ไม่เคยลืมครับที่จะไปร่วมรายการหรือว่าไปสืบสานศิลปะวัฒนธรรมพ่อแม่ FC แฟนคลับหลายท่านก็ติดตามแล้วก็ดูทีวีอยู่บางคนที่ได้ชมทางด้าน Workpoint เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีรายการเกี่ยวกับหมอลำด้วยก็จะเห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นศิลปินครับทุกคนที่ เข้าไปอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของ FC แฟนคลับจริงๆนะครับวันนี้น้องสวยมากๆเลยนะครับทุกคนก็คงจะได้เห็นไปแล้วเนาะวันนี้อุ๋งอิ๋งก็มาแบบชุดแบบว่าลุคหมอลำแบบจัดเต็มมากๆเลยนะครับลูกสาวมาก เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะครับน่าจะได้เห็นกันไปละนะครับทุกคนก็แม่พรก็คือภูมิใจมากๆเลยแม่พรก็ขอบคุณอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้ด้วยสำหรับแม่พรพริดีครับทุกคน
ครับวันนี้ได้ชมไปแล้วมีความรู้สึกไงบ้างบางคนบอกว่าโอ้โหก็ติดตามมาบ้างแต่วินาทีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเป็นแขกรับเชิญเนี่ยก็ยิ่งติดตามกันไปใหญ่เลยใช่ไหมครับน้องก็ถือว่ามาในช่วง finale หรือว่าในช่วงที่รายการเนี่ยจบแล้วนั่นเองครับทุกคนเนาะก็มีพี่เต๋าภูสินทร์แล้วก็มีพี่เปาวรีนะครับทุกคนที่มาตามคาดจริงๆพี่เปาเนี่ยก็มาของคำผุนร่วมมิตรเนาะซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคณะเองเนี่ยก็งัดไม้เด็ดจริงๆนะครับในวันนี้ก็โอ้โหถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแหละสำหรับหมอลำเพชรลำเพลินก็คือจากการแข่งขันที่หลายคณะกว่านี้แล้วก็มาคัดเหลือ3ทีมแล้วเพชรลำเพลินได้มีโอกาสเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นไม้เด็ดจริงๆครับทุกคนของหมอลำเพชรลำเพลินเนาะที่ได้นำอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนมาเป็นศิลปินรับเชิญในวันนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับแล้วก็แม่พรที่ดีเนี่ยก็ได้ออกมาขอบคุณนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่น้องอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนมารับเชิญในวันนี้ด้วยก็ถือว่าน้องทำเต็มที่จริงๆนะครับ คลิปนี้ทุกคนแหละครับใครที่ได้ชมบนหน้าจอบ้างนะครับแล้วก็วันนี้ได้เห็นอุ๋งอิ๋งแล้วมีความรู้สึกไงบ้างเรารู้สึกว่าน้องแต่งตัวเป็นหมอลำสวยงามมากๆวันนี้แต่งองค์ทรงเครื่องแบบจัดเต็มเลยสำหรับลูกสาวนะทุกคนแล้วก็อุ๋งอิ๋งเป็นคนที่แต่งตัวเป็นหมอลำแล้วออร่ามากๆน้องเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆครับน้องใช้บทเพลงสาวสำน้อยคอยฮักจากปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับมาร้องบนเวทีเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นลำเพลินขนานแท้และน้องก็ทำออกมาได้ดีมากๆจนทางด้านครูสลาพี่ตุ๊กกี้นะครับออกมา react กันแบบโอ้โหนะครับดีใจแล้วก็สนุกสนานกันไปสำหรับวันนี้นั่นเองครับทุกคนก็เป็นกำลังใจครับให้กับวงหมอลำทุกคณะด้วยกันแล้วกันนะครับจบแล้วสำหรับรายการศึกจักรวาลหมอลำต่อยอดมาจากรายการหมอลำไอดอลก็มาเป็นศึกจักรวาลหมอลำแล้วก็เห็นบอกว่าหมอลำไอดอลซีซั่น3จะมาด้วยครับทุกคนเนาะเชื่อว่าไม่แน่ครับอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจอาจจะได้มาเป็น commentator อีกเหมือนเดิมนะครับทุกคนเนาะก็ต้องมารอลุ้นกันสำหรับรายการทีวีเนาะหากทุกคนยังจำได้ในวันที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปรับเชิญเนี่ยน้องไปงานคายอ้อแล้วพ่อโจก็เหมือนกับมอบหมายหน้าที่นะครับให้น้องมาเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษบนเวทีศึกจักรวาลหมอลำและน้องก็ทำออกมาได้ดีจริงๆครับทุกคนเนาะต้องขอชื่นชมมากๆเลยทีเดียวนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ